สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ อ่ะวันนี้นะครับก็กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ยี่สิบเก้า เมษายน วันนี้ฟุตบอล ห้าลีกดังนะครับ ก็เตะกันหลายคู่นะครับ แต่ว่า สอง คู่วันนี้นะผมจะเน้นที่ หนึ่ง คู่ในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ หนึ่ง คู่ในลาลิกาสเปนนะครับ อ่ะไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับ ก็จะเป็น เบรนท์ฟอร์ดนะครับ จะเปิดบ้านเจอกับ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ อ่าสองทีมนี้นะครับสถานการณ์ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับ เก้า นะครับ สี่สิบเจ็ด คะแนนจาก สามสิบสาม เกม ก็ โอกาสลุ้นพื้นที่ยุโรปเนี่ยก็ยังมีอยู่นะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าฟอเรสต์เนี่ยทีมเยือนก็ตอนเนี้ย ภารกิจหลักก็คือการหนีตายนะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่อันดับ สิบเจ็ด นะครับ สามสิบ แต้มจาก สามสิบสาม เกมก็นำหน้า เลสเตอร์ที่ สิบแปด อยู่ หนึ่ง แต้มนะครับ ผลงานของทั้งคู่นะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับ อย่างฟอเรสต์นะครับ ชนะไบรตันมา สามหนึ่ง ในเกมล่าสุดก็ น่าจะได้อ่าพลังใจกลับมาไม่น้อยนะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ ไม่ชนะใครมาติดต่อกันถึง สิบเอ็ด เกมนะครับ ผลงานแย่มากนะครับ แต่ว่าเกมล่าสุดก็น่าจะได้อะไรกลับมาเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วน เบรนท์ฟอร์ดนะครับ ก็จริงๆก็มีช่วงที่แผ่วไปพักหนึ่งเลยนะครับ จากการที่ไม่ชนะมา หก เกมติด เป็นการแพ้ สาม เสมอ สาม นะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็น่าจะได้ ความมั่นใจกลับมาเหมือนกันนะ จากการบุกไปชนะเชลซีมา สองศูนย์ นะครับ เกมนี้ทั้งคู่น่าจะต้องการแต้มนะ เพื่อที่จะทำอันดับให้สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ผมคิดว่าในภาพรวมวันนี้ก็ยังคงมองว่าเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่ดีกว่านะครับ ในเรื่องของสภาพทีมนะครับ ตัวหลักๆเนี่ยลงได้เกือบทั้งหมดนะครับ จะมีขาดคนเดียวคือคริสเตียนนอร์กาที่บาดเจ็บนะครับ นอกนั้นพวกอีแวนโทนี่นะครับไบรอันเอมเบโม อ่าจอสดาซินวานะครับ พวกมาติยัสยานเซ่นเนี่ยคือลงได้หมดนะครับ ส่วนฟอเรสเนี่ย ปัญหาหลักเลยคือตัวเจ็บยาวเหยียดนะครับ มีตัวเจ็บประมาณ สิบ คน นะครับ หลักๆก็จะมีพวกดีเฮเดอร์สันนะครับวิลลี่โบลี่ มีคริสวูดนะครับ มีเนโกวิลเลียมอะไรพวกนี้ที่บาดเจ็บนะครับ ก็น่าจะส่งผลเหมือนกันนะครับ วันนี้เบรนท์ฟอร์ดเหนือกว่าครับในหลายๆด้านแล้วก็เล่นในบ้านด้วย ผมมองว่าวันนี้ราคาเปิดมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็ยังน่าเลือกต่อที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูกันที่ลาลิก้านะก็หยิบมาเป็น มาดริดนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับอัลเมเรียนะครับผม มาดริดสถานการณ์ตอนนี้ก็การลุ้นแชมป์อาจจะ ยากนะครับเหลือเจ็ดเกมกับช่องว่างที่ตามหลังบาร์ซ่าอยู่สิบเอ็ดแต้มนะครับก็ อาจจะหมดหวังแล้วนะครับผมในการลุ้นแชมป์ลีกปีนี้ก็น่าจะได้ลุ้นแค่โกปาเดลเรย์ แล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ วันนี้เล่นในบ้านครับก็ถือว่าได้เปรียบนะเพราะว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่าคุณภาพดีกว่าเมื่อเทียบกับอัลเมเรียทีมเยือนนะครับ อัลเมเรียตอนนี้ก็เป็นทีมที่กำลังหนีตายนะครับ สามสิบสามคะแนนจากสามสิบเอ็ดเกม ก็อยู่เหนือโซนตกชั้นอยู่สองแต้มนะก็ยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ วันนี้มาดริดเขาให้แฮนดิแคปเปิดมาค่อนข้างแพงนะครับที่ สองจุดสองห้า ก็คือไฟบังคับเลยต้องชนะขาดสามลูกถึงจะได้เฮนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดดูจากสภาพทีมตอนนี้ผมมองว่าก็น่าเป็นห่วงนะเพราะว่า มาดริดไม่มีเบเซม่าครับ บาดเจ็บอาราบ้าเจ็บกุกตัวเจ็บ ฟารามาดี้เจ็บนะก็หายไปสี่คนนะที่เป็นตัวหลักก็คิดว่าน่าจะส่งผลเหมือนกันนะครับ ดูอย่างเกมก่อนเนี่ยการไม่มีผู้เล่นพวกนี้นะก็ทำให้มาดริดเก็บสามแต้มไม่ได้ในการบุกไปเยือนกิโรนานะครับ วันนี้ผมคิดว่ามาดริดก็เหนือกว่าจริงแต่ว่าการเจอกับทีมที่ต้องดิ้นรนอย่างหนักในการหนีตายอย่างอัลเมเรียคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องยากในการยิงให้ขาดถึงสามประตูนะครับดังนั้นผมคิดว่าเกมนี้ราคาสูงเกินไปผมให้รองดีกว่าเต็มที่น่าจะ สองศูนย์ นะครับไม่น่าเกินนี้นะครับผม อ่ะสรุปสองคู่นะครับวันนี้ก็ให้เลือก นะครับไปที่ทางฝั่งของ เบนฟอร์ดนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งคิดว่ามาดริดน่าจะยังไม่ถึง ให้รองที่อัลเมเรียดีกว่านะครับผม อ่ะนี่เป็นสองคู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ